ด้วยสถานการณ์วิกฤตในปัจจุบัน การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ได้ส่งผลกระทบในวงกว้าง ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ไม่เว้นแม้แต่วงการการศึกษา ทำให้ทุกคนต้องปรับตัวและเปลี่ยนแปลงในการดำเนินชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อให้เข้ากับยุคการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะนำไปสู่ New Normal
ในวิถีชีวิตแบบ New Normal การเว้นระยะห่างทางสังคมและการสวมหน้ากากอนามัยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในส่วนของโรงเรียนวัดน้ำพุ ก็ได้ดำเนินการดูแลอนามัยนักเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้ปกครองและบุคคลภายนอกที่เข้ามายังโรงเรียนวัดน้ำพุ ไม่ว่าจะเป็นการเว้นระยะห่างทางสังคม ทั้งในและนอกห้องเรียน การสวมหน้ากากอนามัย การเตรียมเจลล้างมือหรือสบู่เหลวล้างมือไว้ตามจุดและตามอาคารต่างๆ การมาร์กจุดระยะห่างเพื่อรักษาความปลอดภัย และก็การตรวจวัดอุณหภูมิก่อนที่จะเข้าโรงเรียน รวมทั้งการงดจัดกิจกรรมที่ต้องรวมตัวกับคนหมู่มาก เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค อีกอย่างหนึ่งก็คือการเสริมสร้างสุขภาพภายในร่างกายให้แข็งแรง ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเน้นย้ำและคำนึงถึงไม่น้อยกว่าการดูแลสุขภาพตนเองและการป้องกันโรคจากภายนอกค่ะ
สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนวัดน้ำพุถูกจัดใหม่ทั้งหมด ตามมาตรการรักษาระยะห่าง Social Distancing ทุกกิจกรรมต้องมีระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตร โรงอาหารก็มีการแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนเพื่อลดความแออัดของนักเรียน นักเรียนจะมีช้อนและแก้วน้ำส่วนตัวของแต่ละคน
ค่ะในเรื่องการรับประทานอาหารกลางวันของโรงเรียนวัดน้ำพุนะคะ ก็จะแบ่งเป็น2ช่วงเวลาด้วยกันค่ะ นักเรียนระดับอนุบาลจะเริ่มพักตั้งแต่เวลา 11:15 น.และนักเรียนระดับประถมก็จะพักเวลา 11:30 น.เพื่อที่จะลดความแออัดที่โรงอาหารและก็เว้นระยะห่างด้วยนะคะ กรณีพบว่านักเรียนมีไข้หรือมีแนวโน้มว่าจะไข้ทางโรงเรียนก็จะประสานงานกับผู้ปกครองให้มารับกลับบ้านทันทีนะคะ การป้องกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ การ ให้นักเรียนสวมใส่หน้ากากอนามัยโดยทางโรงเรียนจะมีหน้ากากอนามัยให้นักเรียนใช้อย่างเพียงพอค่ะ ก็เป็นที่ยอมรับกันว่าปัจจุบันสื่อโซเชียลมีเดียมีความจำเป็นมากสำหรับการแจ้งข้อมูลข่าวสาร ทางโรงเรียนได้มีกลุ่มไลน์และเว็บเพจของโรงเรียน เพื่อที่จะแจ้งข้อมูลข่าวสาร และแนวทางในการปฏิบัติ ให้นักเรียนและผู้ปกครองได้รับรู้รับทราบ เพื่อที่จะให้ใช้วิถีชีวิตอย่างถูกต้องในสถานการณ์ไวรัสโคโรนา 2019 และเราก็จะได้ใช้ชีวิต ด้วยวิถีชีวิตแบบ New Normal อย่างถูกต้องค่ะ
ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันและนวัตกรรมที่สร้างสรรค์คอนเทนต์อำนวยความสะดวกการสอนได้แค่ปลายนิ้วทำให้เราสามารถเรียนรู้ทุกเนื้อหาได้จากทุกคน ทุกที่ ทุกเวลา แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าการปฏิสัมพันธ์ของคุณครูและนักเรียนจะลดน้อยลง ชุมชนแห่งการเรียนรู้ยังมีอยู่ แต่เปลี่ยนพื้นที่จากโรงเรียนสู่โทรศัพท์มือถือหรือเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเอง
ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนวัดน้ำพุในช่วงการแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ ทางโรงเรียนวัดน้ำพุก็ได้จัดการเรียนการสอนแบบ on air ค่ะ คือนักเรียนให้นักเรียนเนี่ยเรียนทางไกลผ่านรายการโทรทัศน์ DLTV นะคะ นอกจากนั้นก็ได้มีช่องทางในการติดต่อสื่อสาร จะมีของกลุ่มไลน์ของทุกชั้นเรียนเลย เพื่อสะดวกในการติดต่อสื่อสาร และก็เพิ่มโอกาสในการศึกษาความรู้ให้กับนักเรียนค่ะ